วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ห้องพักราคาหลักร้อยในจังหวัดนครสวรรค์ได้แก่ B2 นครสวรรค์ค่ะทุกคนราคาหลักร้อยจริง เนี่ยได้ประมาณ 690 บาท ในห้องที่เลือกมานะคะ จะเป็นห้องเตียงเดี่ยว king size เลยทุกคน คือที่นอนใหญ่แบบห้องก็กว้างขวางนะคะ แล้วมีโคมไฟอยู่บนที่นอนชอบโคมไฟของที่นี่มากชอบมากจริง ๆ คือแบบ มันน่ารักมากเลยอะทุกคนโคมไฟอะแล้วที่นอนนะนุ่มมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้เลยคือแบบไฮไลท์ชอบมากเลยก็คือ มีปลั๊กไฟตรงหัวนอนทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายแล้วก็ขวาแบบไม่ต้องแย่งกันนะแก คือแบบสายชอบชาร์จโทรศัพท์ก็คือแบบไม่ต้องลำบากแหละ มีทีวีมีจอ LED นะคะ เป็นจอ LED เนาะแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศเหมือนโรงแรมทั่วไปเลยค่ะ ด้วยความที่สะดวกสบายนะคะ คือเขาอยู่ใกล้เซ็นทรัลด้วยนะทุกคนห่างประมาณ 5 กิโลเอง แล้วก็อยู่ใกล้ร้านอาหารอะไรนะภัตตาคารเล่งหงทุกคน คือตรงนี้จะเป็นมุมแต่งตัวกระจกส่องแล้วสวยมาก เอาจริงๆ ก็จะมีการน้ำร้อน แก้วน้ำกาแฟพร้อมน้ำดื่มของ B2 โดยตรงเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แถมยังมีตู้เย็นให้แช่ของด้วยนะจะจิบกลางค่ำกลางคืนก็คือจิบได้เนาะน้ำนงน้ำเย็นก็คือแช่ได้ และนี่ในส่วนของห้องน้ำนะคะ เขาจะแบ่งแยกเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งกระจกใหญ่มากแม่ จะบอกว่ากระจกใหญ่แบบสะใจมาก แล้วก็แจ่มมากทุกคน อันนี้จะเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็จะมีแชมพูยาสระผม แล้วก็ครีมอาบน้ำอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีเหมือนโรงแรมทั่วไปเลย แต่ที่สำคัญที่เนี่ยนะของเขาสะอาดมาก เพราะว่าเป็นตึกใหม่นะคะ แล้วก็รองรับที่จอดรถได้เยอะมากๆเลยทุกคน ตัวโรงแรมนะคะ จะเป็นตัวตึก2ชั้นนะ แต่ว่าที่จอดรถคือกว้างแบบวนรอบนี้เลยอะใครที่เข้ามาหรือว่าผ่านมาแถวๆนครสวรรค์นะคะ มาพักที่นี่ได้นะ